อืม spoil ได้ไหม spoil นิดนึง
spoil ได้ไหมก็คือ
spoil นิดนึง
นางเอกก็เป็น เป็นสาว
ชาวบ้าน
เป็นสาวชาวบ้านที่ มีวงหมอลำซิ่งที่โด่งดังมากๆเลยแต่ซันก็เป็นลูกของ ของแม่ที่เป็นครูสอนแบบลำกลอนอีสานอะไรเงี้ย แล้วจะมาพบเจอนางเอกที่นางเอกต้องมาเรียนลำกลอนกับแม่เรา
แค่นั้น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 จบ
ใช่ครับ
ได้หลายก็ทันบ่
และมากกว่านั้นคือ อันนี้อีกนิดเดียวผมไม่ใช่ลูกจริงๆของแม่ที่สอนลำกลอนนางเอกเขาเก็บผมมาเลี้ยง
โอ้โห
แต่ต้องมาเจอนางเอกที่บ้านแม่ผมเพราะแม่ผมเป็นคนสอนลำกลอนนางเอกต้องมาเรียนร้องลำกลอนอีสาน แต่ผมเป็นชีวิตที่เด็กเลี้ยงควาย
อืม
เลี้ยงควายอันนี้
นั่งเลี้ยงควาย
เลี้ยงควาย
อืม
ควายโตใหญ่หรือควายโตน้อย
ควายดำหรือควายดอน
ถ้าผมผมน่าจะเลี้ยงควายตัวอวบๆหน่อยครับ ครับผม
ควายหน่อยหรือควายใหญ่
ไม่รู้ครับไม่เคยสังเกต
อ๋อ
หมายถึงว่าไม่เคยสังเกตควายอ่ะแล้วแต่ตัวมันกินหญ้าเยอะก็ตัวใหญ่
กินยา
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 กินยา รอชมนะครับ ละครของเรา
ดีดี เราพูดจริงทำจริงนะคะทุกคนแต่แค่บางบางอย่างมันอาจจะช้าแต่อย่างเช่นปลาร้าทอดก็เร็วนะ ขายเลย
เร็วเร็ว
เร็ว
เออ ใครรอดูละครบ้างครับ ใครรอดูพรุ่งนี้ดีกว่า <laughs> พรุ่งนี้ก่อนโอ้ยหลายอย่างเนาะ
หลายอย่างเนาะจ้า บอก
อีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ บอกอยากดูมากๆเลย ทำไมนางเอกต้องใส่เสื้อแมนยูตามผมด้วยนะ
ใครใส่ตามใคร รู้รู้ไหมอ่ะ รู้ไหม อาบน้ำกี่โมงก่อน ไม่ใช่ฉันใส่ก่อนเหรอ อย่ามั่ว
พระเอกต้องพระเอกต้องขี่ควายไหมน่ะ รอดู
อุ้ยอยากเห็นอุ้ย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 
เออ
อุ้ย ได้นะ
มีทำอยู่แล้ว เมื่อกี้นั้นคุยกับคุยกับสาวนิลุยแล้ว
ไอ้ตรงขี้คุ้ยเด้ไอ้